หลังจากขงเบ้งสิ้นชีวิต เขาได้กำหนดตัวบุคคลที่จะรับมอบงานต่อจากเขา โดยวางตัวให้เจียวอ้วนและบิหุย เป็นอัครมหาเสนาบดีต่อกันตามลำดับ รับผิดชอบงานราชการบริหารแผ่นดิน ส่วนงานราชการทหารนั้น ขงเบ้งมอบหมายให้เกียงอุยเป็นผู้รับผิดชอบ เกียงอุยแม้เป็นขุนพลจากวุยก๊กที่เข้ามาสวามิภักดิ์ทีหลัง แต่เขาก็ยึดมั่นปณิธานต่อจากอาจารย์ขงเบ้งอย่างแน่นเหนียว มีความเห็นที่แตกต่างกันว่า แท้จริงแล้วการยึดมั่นในแนวทางการทำสงครามกับวุยก๊ก ที่เกียงอุยได้สานต่อปณิธานของขงเบ้งผู้เป็นอาจารย์นั้น เป็นสิ่งที่ควรกระทำหรือเป็นปัจจัยเร่งจกก๊กไปสู่หายนะกันแน่ เกียงอุยเป็นชาวเมืองเทียนซุย กำพร้าบิดาอาศัยอยู่กับมารดาสองคน แต่เดิมเขาเป็นทหารในสังกัดวุยก๊ก เมื่อขงเบ้งยกทัพบุกวุยก๊กครั้งที่หนึ่ง เกียงอุยเป็นผู้วางกลอุบายจนสามารถชนะขงเบ้งได้ที่เมืองเทียนซุย ฝีมือด้านบูของเกียงอุยเป็นที่ชื่นชมของจูล่ง ส่วนสติปัญญาที่ได้รับการยอมรับจากขงเบ้งอย่างมาก จนขงเบ้งต้องวางกลอุบายให้มาจุนเจ้าเมืองเทียนซุยแคลงใจกับเกียงอุย และไปหว่านล้อมแม่ของเกียงอุยให้ช่วยโน้มน้าวอีกแรงจนในที่สุดเกียงอุยถูกบีบถึงทางตันไม่สามารถอยู่ฝ่ายวุยได้ ยอมมาสวามิภักดิ์ขงเบ้งในที่สุด หลังจากมาอยู่กับฝ่ายจกก๊กแล้วเกียงอุยได้ติดตามขงเบ้งไปทำศึกยังสมรภูมิต่างๆได้รับการถ่ายทอดความรู้ตำราวิทยาการจากขงเบ้งมากมาย เกียงอุยได้รับความไว้วางใจจากขงเบ้ง มากกว่าขุนพลเจนศึกคนอื่นๆที่อยู่กันมานานเช่นอุยเอียน จึงไม่แปลกหากขงเบ้งจะปูทางวางแผนล่วงหน้าบีบให้อุยเอียนจนตรอกจนต้องถูกสังหารหลังจากขงเบ้งตาย และขุนศึกย้ายค่ายอย่างเกียงอุยได้เป็นผู้คุมกำลังทหารหลักของจกก๊ก หลังจากขงเบ้งตาย เกียงอุยเป็นผู้รับสืบทอดอำนาจทางการทหารต่อมาเขาสืบสานปณิธานของขงเบ้ง ด้วยการยกทัพบุกวุยก๊กถึง8ครั้ง และยกทัพทำศึกจำนวนมากขนาดนี้ ในระยะเวลาภายใน30ปี ทำให้เกียงอุยถูกวิจารณ์ว่าการทำสงครามของเขา เป็นส่วนสำคัญในการละลายทรัพยากรของจกก๊ก ทั้งกำลังไพร่พลและงบประมาณ ซึ่งเป็นส่วนที่เร่งให้จกก๊กหายนะเร็วขึ้น อย่างไรก็ตามในอีกมุมหนึ่งก็มองได้ว่าการบุกวุยก๊กของเกียงอุยเป็นยุทธศาสตร์การรุกเพื่อรับ เช่นเดียวกับที่ขงเบ้งทำมาตลอด เมื่อสงครามต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วในสักวันจกก๊กซึ่งมีทรัพยากรน้อยกว่า ควรชิงเปิดเกมก่อนเพื่อให้เป็นผู้คุมเกมไม่ดีกว่าหรือ ในการบุกทั้ง8ครั้งนั้นใช่ว่าเกียงอุยนึกจะบุกก็ยกทัพไปเลยทันที ทุกครั้งที่เกียงอุยบุกวุยก๊ก เขามักเลือกเวลาที่วุยก๊กมีการเปลี่ยนแผ่นดินหรือมีปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองภายในเสมอ หากแต่ท้ายที่สุดแล้ว ก็ไม่สามารถเอาชนะเบ็ดเสร็จได้เลยสักครั้ง เกียงอุยดำเนินยุทธศาสตร์แนวทางเดียวกับขงเบ้ง เป็นยุทธศาสตร์ที่ไม่ประสบความสำเร็จมาแล้วในยุคขงเบ้ง ความแตกต่างระหว่างขงเบ้งกับเกียงอุยประการหนึ่ง ที่ทำให้การยกทัพของเกียงอุยยุ่งยากกว่าขงเบ้ง คืออำนาจของเกียงอุยไม่เท่าขงเบ้ง และพระเจ้าเล่าเซียนไม่วางใจเกียงอุยเท่าขงเบ้ง เกียงอุยเป็นแม่ทัพย้ายค่ายก้าวขึ้นมาได้ดีเพราะอาจารย์ เรียกได้ว่าเด็กเส้นของขงเบ้งก็คงไม่ผิดนัก หลายครั้งก่อนที่เกียงอุยนำทัพบุกวุยก๊ก จึงมีเสียงคัดค้านจากเหล่าแม่ทัพขุนนางเสมอ และถึงแม้ไปออกศึกอยู่กลางสมรภูมิแล้ว ยังถูกพระเจ้าเล่าเซียนเรียกตัวกลับบ่อยครั้ง นั่นเป็นเพราะเกียงอุยไม่ได้มีอำนาจเบ็ดเสร็จเหมือนเมื่อครั้งขงเบ้งคุมทัพเอง และยิ่งไม่ได้รับความไว้วางใจจากเจ้านายและเพื่อนร่วมงานอย่างที่ขงเบ้งเคยได้รับ แต่กระนั้นเกียงอุยยังคงเดินหน้าทำศึกไม่สนคำคัดค้านทั้งที่หวังร้ายและหวังดีใดๆในการศึกครั้งที่8เกียงอุยเข้าล้อมเต็งหงายแม่ทัพปุยไว้ที่เขากีสาร กองทัพจกก๊กจวนเจียนจะได้ชัยอยู่รอมร่อ ท้ายที่สุดพระเจ้าเล่าเซียนมีจดหมายเรียกตัวกลับถึง3ครั้ง เกียงอุยจำใจต้องถอนทัพกลับ สาเหตุมาจากพระเจ้าเล่าเซียนเชื่อคำฮุยโฮขันทีคนสนิท ที่หมายจะให้เงียมอูเด็กในสังกัดได้เป็นใหญ่แทนเกียงอุย เกียงอุยน้อยใจจึงย้ายไปตั้งกองกำลังที่เมืองหลงเส ในศึกครั้งสุดท้ายเมื่อวุยก๊กแยกโจมตีสองทาง ให้แม่ทัพจงโฮยตรึงกำลังเกียงอุยไว้ส่วนเต็งงาย ลอบบุกเมืองหลวงแบบคว้าผ่า จกก๊กก็ถึงการอวสาน แม้จกก๊กจะล่มแล้วเกียงอุยก็ยังหวังจะฟื้นฟูขึ้นมาอีก โดยการยอมสวามิภักดิ์ต่อจงโฮย และยุจงโฮยให้ก่อกบฏต่อวุยก๊ก จนสุดท้ายจงโฮยถูกปราบเกียงอุยถูกทหารวุยล้อมไว้จึงตัดสินใจเชือดคอตาย เกียงอุยสืบทอดปณิธานของขงเบ้งตราบจนวันที่เขาสิ้นชีวิตนับได้ว่าเป็นผู้สืบทอดที่ดี หากแต่ต้นทุนของเกียงอุยน้อยกว่าขงเบ้ง ขาดทั้งบุคลากรที่เก่งกาจขาดความไว้วางใจจากเจ้านายขาดทั้งทรัพยากรที่สมบูรณ์ภารกิจที่แม้ขงเบ้งไม่อาจบรรลุ เกียงอุยกลับใช้วิธีเดิมๆในการสืบทอดงานนั้น หากเขาให้เวลาประเทศได้พักฟื้น และฟื้นฟูความพร้อมทางด้านต่างๆก่อนเปิดศึกใหญ่ บางทีจกก๊กอาจอยู่รอดต่อไปได้หรือบางทีสถานการณ์อาจเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีกว่านี้ แม้ว่าการล่มสลายของจกก๊ก จะมาจากหลายเหตุปัจจัยแต่ไม่อาจปฏิเสธได้ว่า ความยึดมั่นถือมั่นของเกียงอุย ก็เป็นสาเหตุหนึ่งเช่นกัน ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับฟัง ร่วมแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และก็อย่าลืมกด Subscribe ไม่พลาดการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับคลิปใหม่ๆ พรานส่องโลกขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.